พี่ต้อมกับพี่โอขับรถจากจุดเดียวกันไปเชียงใหม่ โดยพี่ต้อมใช้เวลาทั้งหมดหกชั่วโมง พี่โอใช้เวลาแปดชั่วโมง ซึ่งพี่โอขับรถด้วยอัตราเร็วน้อยกว่าพี่ต้อมสามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง พี่ต้อมขับรถด้วยอัตราเร็วเท่าใด ก่อนอื่นเนี่ยให้อัตราเร็วในการขับรถของพี่ต้อม เป็น x กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนอัตราเร็วในการขับรถของพี่โอเนี่ยให้เท่ากับ y กิโลเมตรต่อชั่วโมง และจากสูตรการหาอัตราเร็ว อัตราเร็วเนี่ยเท่ากับ ระยะทางหารด้วยเวลา หรืออาจกล่าวได้ว่าระยะทางเนี่ยเท่ากับอัตราเร็วคูณเวลา ดังนั้นระยะทางที่พี่ต้อม เดินทางก็จะเท่ากับ ความเร็วคูณกับเวลา ซึ่งเท่ากับ หกเอ็กซ์ และระยะทางที่พี่โอเดินทางก็จะเท่ากับ แปดวาย โจทย์บอกว่าทั้งสองคนเนี่ยขับรถออกจากจุดเดียวกันไปเชียงใหม่ ดังนั้นระยะทางที่ทั้งสองคนขับเนี่ยก็จะมีระยะทางเท่ากัน ดังนั้น หกเอ็กซ์ ก็จะเท่ากับ แปดวาย หรือ สามเอ็กซ์ เท่ากับ สี่วาย อันนี้เราให้เป็นสมการที่หนึ่ง และโจทย์บอกว่าพี่โอขับรถด้วยอัตราเร็วน้อยกว่าพี่ต้อม สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ดังนั้น x ลบ y เท่ากับ สามสิบ x ก็จะเท่ากับ y บวก สามสิบ ให้เป็นสมการที่สอง เรานำ x เท่ากับ y บวก สามสิบ ในสมการที่สองเนี่ยแทนลงไปในสมการที่หนึ่งก็จะได้ว่า สาม คูณกับ y บวก สามสิบ เท่ากับ สี่วาย แก้สมการก็ได้ว่า y เท่ากับ สามสิบ และ x เท่ากับ หกสิบ ดังนั้นพี่ต้อมจะขับรถด้วยอัตราเร็ว หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง